แฮนด์บอลครับผมกีฬาแฮนด์บอล โอ้ย บรรยากาศครับโรงเรียนสุราวิทยาคารครับผมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ อุบลครับผมอุบลสีชม สีอะไรสีส้มเหรอ เจออะไรครับผม เลยครับไปแล้วครับ แฮนด์บอลครับแฮนด์บอล อุดรธานีผมอุดรสีส้มอุดรธานี อุดรธานีเจอใครอ่ะ หนองคาย อุดรหนองคายผมอุดรหนองคาย อุดรหนองคายเป็นไงไปแล้วครับผม อุดรครับผมอุดรมาแล้วอุดร อุดรอุดรสาม อุดรครับผมอุดรแฮนด์บอลครับผมบรรยากาศแฮนด์บอล อุดร อุดรธานี เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม เข้าได้ไหมเรียบร้อย เรียบร้อยผม หนองคายอุดรครับผม ได้ผม อุดรครับอุดร หนองคายขึ้นมาผมหนองคายขึ้นมาแล้ว หนองคายขึ้นมาแล้วหนองคายหนองคายทำไงหนองคายทำไง ไม่ได้ผม มาแล้ว หนองคาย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 เรียบร้อย แฮนด์บอลผมแฮนด์บอล แฮนด์บอลครับผม นครพนมครับผมนครพนม อันนี้แฮนด์บอลครับผมแฮนด์บอลหญิงครับผม โรงเรียนสุราวิทยาคารครับ ศรีสะเกษครับผมกำลัง warm up อยู่ครับ ศรีสะเกษกำลัง warm up ครับผม ทีมเต็งครับผมศรีสะเกษน่าจะทีมเต็งครับผม บรรยากาศ warm up ครับ ครับผมอุดรธานีผมอุดรธานีอุดรธานี อุดรธานีเอ้ยเรียบร้อยผม อุดรนครพนมครับผม อุดรนครพนมอุดรนครพนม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 ทำไง เอาแล้วเอาหลุดมือหลุดมือ หลุดมือ กรรมการแฮนด์บอลครับผม สีสัน กรรมการแฮนด์บอลครับ เป็นไงเป็นไงหลุดมือหลุดมือ